ยาน Voyager หนึ่ง นะครับหนึ่งในยานสำรวจอวกาศของมนุษย์เราที่เดินทางออกไปได้ไกลมากๆนะครับ ล่าสุดนี้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับเพราะว่ายาน Voyager หนึ่ง เนี่ยตอนนี้มีพลังงานลิบหลีเหลือทนนะครับระบบเนี่ยได้ทำการเข้า safe mode ทำให้ไม่สามารถส่งข้อมูลกลับมายังโลกได้นะครับเราก็ไม่สามารถติดต่อกับยาน Voyager หนึ่ง ได้ สุดท้ายกลับมาได้เพราะว่าไปดึงเอาเครื่องส่งวิทยุสำรองครับที่ใช้พลังงานต่ำกว่าแต่เครื่องส่งวิทยุนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกใช้มาเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ สี่สิบสาม ปีแล้ว แต่มันยังทำงานได้อยู่ล่าสุดเราติดต่อกับ Voyager หนึ่ง ได้แล้ว ข่าวอวกาศวันอาทิตย์นี้นะครับเราจะพูดเรื่องยาน Voyager หนึ่ง นะครับแต่ผมต้องเกริ่นให้คุณผู้ชมที่อาจจะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน คุณผู้ชมท่านใดที่ไม่รู้จักบ้างครับยาน Voyager หนึ่ง กับ Voyager สอง นะฮะเป็นยานสำรวจอวกาศเล็กๆที่ทาง NASA ถูกส่งออกไปจากโลกเรานะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับทุกวันนี้เนี่ย ปฏิบัติการมาประมาณ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับนายอาร์มเคยบอกว่านี่คือ ยานอวกาศที่คุ้มค่าที่สุดของ NASA นะครับยังปฏิบัติงานและทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ Voyager หนึ่ง กับ Voyager สอง นะฮะ เป็นยานอวกาศที่บินผ่านและทำให้เราสามารถถ่ายภาพดาวพฤหัสดาวเสาร์ทำให้เราค้นพบว่าดาวพฤหัสมีดวงจันทร์มากถึง เก้าสิบ กว่าดวงแล้วเราก็ไปเจอดวงจันทร์อื่นๆบนดาวเสาร์อีกนะครับโดยที่สอง สองยานเนี่ยมีความแปลกๆนิดนึงคือ Voyager หนึ่ง เนี่ยเป็นโครงการหลักนะ ส่วน Voyager สอง เนี่ยเป็นโครงการสำรอง แต่แปลกมากคือคำนวณเส้นทางและการตำแหน่งที่จะต้องปล่อยยานแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ายาน Voyager สอง ต้องออกก่อน <laughs> ออกก่อนหนึ่งปล่อยปล่อยสองออกไปเลยเพราะว่าสองเนี่ยมีเส้นทางการเดินทางที่ แปลกและพิลึกพิลั่นกว่านะครับ ปล่อยออกไปเลยแล้วค่อยปล่อยหนึ่งตามหลังแต่ยาน Voyager หนึ่งเนี่ยพอบินไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นเส้นทางที่สั้นกว่านะฮะคือ Voyager หนึ่งเนี่ยถูกกำหนดว่าให้บินไปถ่ายภาพดาวพฤหัส ดาวดวงจันทร์ต่างๆของดาวพฤหัสนะเสร็จแล้ว ก็ชิ่งต่อนะฮะเดินทางต่อไปถ่ายดาวเสาร์ แล้วจากดาวเสาร์เนี่ย นะฮะ จะให้หันหัวออกไปแล้วพุ่งทะลุระบบสุริยะเราไปเลย นะฮะเราตั้งใจจะให้ Voyager หนึ่ง ทำงานแค่นี้แต่ Voyager สอง เนี่ยจะต้องเรียงกันครับเนื่องจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ว่าถ้าเราปล่อยตอนนั้นยาน Voyager สอง เนี่ยมันจะบินไปในช่วงที่ ระบบสุริยะของเราเนี่ยดาวมันเรียงตัวกันพอดีคำว่าเรียงตัวนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเรียงเป็นเส้นตรงนะครับแต่มันจะเรียงเป็นเส้นทางคือเราสามารถบินจากดาวอังคารชิ่งไปแล้วก็ไปดาวพฤหัสแล้วจากดาวพฤหัสก็ชิ่งไปดาวเสาร์แล้วก็เลี้ยวนิดนึงทำวงโคจรไปหายูเรนัสไปหาเนปจูนได้ Voyager สองเนี่ยมีเส้นทางที่ยาวกว่าก็เลยโดน Voyager หนึ่งแซงครับแซงเสร็จก็ตัดตรงออกนอกระบบสุริยะไปเลยนะฮะในขณะที่ Voyager สอง ต้องไปต่อแล้วก็ไปถ่ายภาพยูเรนัสกับเนปจูนมาให้โอ้โห นั่นคือ ภารกิจที่ทรงคุณค่ามากๆนะครับทุกวันนี้ทั้งสองยานลำนี้นะครับก็ยังส่งข้อมูลกลับมาโลกได้ถึงแม้ว่าพลังงานเนี่ยที่ผลิตได้นะครับก็จะเหี่ยวลงเหี่ยวลงนะฮะ NASA ตั้งใจว่าถ้าวันใดวันหนึ่งไม่สามารถส่งข้อมูลกลับมาโลกได้ก็จะปล่อยให้ยานลำนี้เดินทางต่อไปโดยที่ไม่รู้ว่าไปไหนก็ช่างนะครับแต่เขาก็มีแผ่นเสียงมีหลักฐานของชาวโลกแปะไปด้วยนะครับมีข้อความมีอะไรทุกอย่างเลยเพื่อเพื่อยานลำนี้ไปจนถึงดาวที่มีอารยธรรมอื่นเขาก็สามารถติดรับรู้ได้ว่านี่คือบินมาจากดาวดวงหนึ่งนะที่ชื่อว่าโลกอยู่ในระบบสุริยะ Voyager หนึ่งเนี่ยบินไปได้ไกลมากนะครับตอนนี้อยู่ห่างจากโลกเราเนี่ย สองหมื่นสี่พัน ล้านกิโลเมตร นะครับกำลังเลยออกจากช่วง Kuiper Belt แล้วก็กำลังจะทะลุออก interstellar คือจะพ้นจากระบบสุริยะเราแล้วนะครับสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆก็คือถ้า Voyager หนึ่ง ยังสื่อสารได้อยู่นะครับสิ่งที่เราอยากรู้คือเราจะไปเจอเขตเขตหนึ่งที่เรียกว่า Heliopause นะครับมันเป็นสุดขอบของระบบสุริยะเราแล้วก็เป็นช่วงรอยต่อนะฮะหรือที่เรียกว่า interstellar กับระบบดาวอื่น ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอกับลมกาแล็กซี่ครับ ลมกาแล็กซี่นี่ก็จะเป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้วงโคจรของ Voyager หนึ่ง เปลี่ยนไปซึ่งถ้าเราไปถึงตรงนั้นได้แล้วเราส่งข้อมูลกลับมาได้ นักวิทยาศาสตร์ในโลกเราก็จะรู้มีความรู้เพิ่มขึ้นไปอีกว่าเออสุดขอบของสุริยะเราแล้วเนี่ยมันมีแรงกระทำบางอย่างนะที่จะทำให้ยานสามารถวิ่งต่อไปได้นะครับทุกวันนี้ Voyager หนึ่ง กับ Voyager สอง เนี่ย มุ่งหน้าไปด้วยความเร็วประมาณ หกหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเร็วมากๆนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาพลังงานที่เหลือน้อยนิดนี่นะฮะบางทีก็รีบูตเครื่องระบบนะฮะ เหตุเกิดก็คือ ในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งคือตลอดเวลาที่ Voyager หนึ่ง Voyager สอง บินเนี่ยนะฮะบินไปเรื่อยๆเนี่ย เครื่องส่งวิทยุของเขาเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณที่เรียกว่าปิง มันจะมีการปิงสัญญาณอยู่ตลอดเวลาเพื่อบอกว่ามันยังสามารถส่งสัญญาณกลับมายังโลกได้นะมันจะส่งข้อมูลสั้นๆครับเป็นสัญญาณวิทยุสั้นๆลูกหนึ่งยิงตุ้ง แล้วสักพักหนึ่งก็ยิงอีกตุ้งอ่าบนโลกเราเนี่ยเราก็จะรับสัญญาณตัวนี้อย่างสม่ำเสมอนานๆทีก็ตึ้งเออ Voyager สอง ตึ้ง Voyager หนึ่ง เอ้ยมันยังอยู่มันยังส่งหาเราได้อยู่นะครับสิบหกตุลาคมครับทีมที่ควบคุมการส่งคำสั่งหา Voyager นะครับของ NASA ได้ส่งคำสั่งไปเปิดเครื่องทำความร้อนเพราะว่ายาน Voyager เนี่ยมันบินอยู่ ออกนอกเขตสุริยะไปแล้วเนี่ยนะฮะแถวนั้นเนี่ยอุณหภูมิมันติดลบสุดขั้วมากๆอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยอาจจะทำงานไม่ได้หรืออาจจะติดขัดได้ต้องมีการแอบเปิดอุปกรณ์ทำความร้อนเป็นระยะระยะครับ แต่ทีนี้การเปิดอุปกรณ์ทำความร้อนเนี่ย มันอาจจะมีผลต่อพลังงานที่มีอยู่เพราะพลังงานที่มันผลิตได้กับพลังงานที่มันใช้ มันอาจจะรวยรินมากๆพอส่งไปคำสั่งไปเปิดเครื่องทำความร้อนเครื่องหนึ่งปั๊บ นะฮะโดยที่คำนวณแล้วคิดว่า Voyager หนึ่งน่าจะมีพลังงานเพียงพอ คำสั่งดังกล่าวครับ เกิดอาการพลังงานไม่เพียงพอทำให้ระบบป้องกันความผิดพลาดทำงานทันที เพราะว่ากระแสไฟไม่พอแล้วมันจะสั่งปิดครับระบบการป้องกันการทำงานผิดพลาดมันจะสั่งปิดทุกอย่างที่ไม่จำเป็นต่อการใช้งานซึ่งรวมไปถึงวิทยุด้วย ระบบวิทยุที่ Voyager หนึ่ง ส่งกลับมายังโลกเราเพื่อปิงอยู่ตลอดเวลาหรือว่าเวลาต้องการคำสั่งก็ส่งกลับไปนะฮะซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบหก ชั่วโมงคือจากโลกนะฮะส่งสัญญาณคำสั่งไปว่าเอ้ยส่งข้อมูลกลับมาหน่อยยิงไปเนี่ยนะฮะ สองหมื่นสี่พัน ล้านกิโลเมตรเนี่ยเราจะเดินเราจะยิงสัญญาณนี้ไปซึ่งมันวิ่งด้วยความเร็วแสงมันก็จะวิ่งไปใช้เวลา ยี่สิบสาม ชั่วโมง ไปถึงปุ๊บยานได้รับยานก็ส่งข้อมูลกลับมาวิ่งกลับมาอีก ยี่สิบสาม ชั่วโมง สองหมื่นสี่พัน ล้านกิโลเมตรแล้วเราก็ได้รับสัญญาณนี้นะฮะทั้งหมด สี่สิบหก ชั่วโมงต่อการส่งคำสั่งหนึ่งครั้งพอมีปัญหาเข้าระบบป้องกันความผิดพลาด ปิดระบบวิทยุคราวนี้เราติดต่อกับ Voyager หนึ่ง ไม่ได้ เงียบหายไปตั้งแต่ สิบหก ตุลาคมนะครับคราวนี้เราไม่สามารถตรวจจับสัญญาณได้แล้วไม่มีปิงจาก Voyager หนึ่ง กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งปัญหาก็คือไอ้เครื่องส่งสัญญาณตัวนี้นะฮะนักนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำงานด้านนี้เขาก็พยายามคิดหาวิธีแก้อยู่บนโลกนี้แหละแต่คิดหาวิธีแก้ให้ให้ Voyager หนึ่ง ที่อยู่ไกลออกไปคิดหาวิธีแก้ว่าทำยังไงอะ บนยานเนี่ยมีเครื่องส่งวิทยุสองชุด ชุดหนึ่งเนี่ยคือชุดที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเป็นชุดความถี่สูง เราจะเรียกเครื่องส่งวิทยุตัวนี้ว่า X-band นะครับ ผมไปหาข้อมูลมาเพิ่ม X-band เนี่ยคือใช้คลื่นความถี่ประมาณ แปดจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะฮะ มันจะสามารถส่งข้อมูลได้ละเอียดครบถ้วน แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลได้อย่างชัดเจนมากกว่านะครับ X-band เนี่ยมันใช้พลังงานสูง มันใช้พลังงานไฟฟ้าสูง พอมันโดนระบบป้องกันความผิดพลาดปิดลงไป นักวิทยาศาสตร์ก็นั่งคิดกันว่าเรามีเครื่องส่งอีกตัวหนึ่ง แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นระบบสำรอง แล้วมันไม่ใช่ X-band มันเป็น S-band S-band เนี่ยใช้คลื่นความถี่ต่ำกว่าเยอะ แต่มันก็ใช้พลังงานต่ำกว่าด้วย S-band เนี่ยใช้แค่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ โอ้โห ฟังดูคล้ายๆกับบลูทูธ ฟังดูคล้ายๆกับคลื่นไร้สาย Wi-Fi แบบ แบบ channel เล็กๆในบ้านเรา <laughs> ในโลกเรา โอ้โห นะบางคนอาจจะบอกว่า อาอาจจะมีคำถาม อันนี้ผมผมนั่งในใจคุณแล้วผมถามแทน ผมตอบแทนคุณเลย บางคนบอกว่า เออ มันส่งคลื่นไกลๆขนาดนั้นได้ยังไง มันจะต้องมีกำลังส่งมากแค่ไหน เราต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ บนอวกาศเนี่ยไม่มีแรงต้าน ไม่มีตัวรบกวนสัญญาณใดๆเลยนะครับ บนอวกาศเนี่ยชั้นบรรยากาศของอวกาศเนี่ยสามารถคลื่นสามารถวิ่งไปได้เรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีแรงส่งมหาศาลครับ จะส่งคลื่นอะไรก็ได้ ส่งไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งตามทางของมันไปเรื่อยๆ มันก็จะแผ่กระจายไปเรื่อยๆ แล้วมันวิ่งได้แบบนั้นไม่มีวันหยุดจะไปไกลแค่ไหนก็ได้ นึกเอาง่ายๆครับ Cosmic Microwave Background เนี่ย คลื่นความถี่ที่เป็นไมโครเวฟเนี่ยที่เกิดจาก Big Bang ที่เกิดเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปี ทุกวันนี้ยังส่งมาถึงโลกเราได้อยู่เลย คลื่นนั้นน่ะเป็นคลื่นแบบโอ้โหคลื่นระดับไมโครเวฟนี่คือเป็นหลักร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับไม่ถึงกิกะเฮิรตซ์ด้วยยังสามารถวิ่ง หนึ่งหมื่น กว่าล้านปียังวิ่งมาจนถึงโลกเราทุกวันนี้ได้แสดงว่าไม่ว่าคลื่นอะไรที่ Voyager หนึ่ง และ สอง จะส่งกลับมายังไงก็มาถึงโลกได้ครับใช้พลังงานต่างกันแค่นั้นเองในการส่งนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่าเฮ้ย งั้นเราลองเปิด ไอตัวเครื่อง S-band ดูไหม ว่าถ้ามันใช้ไฟน้อยกว่าไอระบบป้องกันความผิดพลาดเนี่ยมันยังอาจจะอนุญาตให้ไอเครื่อง S-band เนี่ยส่ง แต่ทีมที่วิเคราะห์ด้วยกันเขาก็บอกว่าโทษนะครับพี่ ไอเครื่อง S-band เนี่ยเราไม่เคยใช้เลยนะ มันถูกติดตั้งไปในยานเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มันทดสอบการส่งสัญญาณครั้งสุดท้ายเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ มันคือ สี่สิบสาม ปีมาแล้วนะที่มันไม่เคยทำงาน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำงานได้หรือเปล่า อ่านะครับนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าไม่ได้ตอนนี้ละเราเหมือนไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เราก็ต้องลองดูยังไงพลังงานที่มีอยู่ตอนนี้ไม่เพียงพอที่จะเปิดเครื่อง X-band แน่นอน เราลองเปิดไอ้เครื่องสำรองนี้ดูมันไม่ได้เปิด สี่สิบสาม ปีแล้วมันอาจจะสตาร์ทติดก็ได้ <laughs> โอ้มันต้องใช้ไดเกียว ทู ที แน่นอนเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็ทดลองดูครับ ส่งคำสั่งไปครับ ไปเปิดเครื่อง S-band แล้วให้เครื่อง S-band ping กลับมายังโลกครับ รอไปเลย สี่สิบหก ชั่วโมง ในที่สุดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาครับ โลกของเราก็ได้รับสัญญาณจาก Voyager หนึ่ง ครับ เป็นสัญญาณปิงด้วยตัวเครื่องส่งสัญญาณวิทยุสำรองที่ไม่ได้ใช้มานานแล้ว สี่สิบ กว่าปี แล้วส่งด้วยย่าน S-band มา ถึงแม้ว่าคำสั่งหรือว่าข้อมูลที่ส่งกลับมา มันจะเจือจางมากๆ เพราะว่า S-band เนี่ยขึ้นความถี่มันต่ำกว่านะครับ มันแค่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ มันส่งมาในเจือจางมากๆ แต่เราก็พอที่จะจับสัญญาณได้ แล้วก็ถอดรหัสสัญญาณได้ว่ามันมาจาก Voyager หนึ่ง นะครับ แล้วเราก็โล่งใจทุกคนก็โล่งใจว่า โอเค Voyager หนึ่ง ยังอยู่นะฮะ ณ เวลานี้สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะฮะ ทีมดูแล Voyager หนึ่ง เนี่ยยังคงจะไม่เปิดระบบ X-band นะครับ จะใช้ S-band เนี่ยต่อไปจนกว่าจะดูว่าระบบป้องกันการผิดพลาดบนยาน Voyager หนึ่ง เนี่ยจะปลดสถานะประจำการออก แล้วเมื่อมีพลังงานมากพอนะครับ จริงๆผมยังไม่ได้ไปศึกษาว่าไอ้ยานสองลำนี้มันใช้อะไรผลิตพลังงาน มันไม่น่าใช้โซลาร์เซลล์นะ เพราะมันไม่น่ามีแสงอาทิตย์แล้ว มันไปไกลขนาดนั้นนะ แสงอาทิตย์ไปไม่ถึงแล้วนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันใช้แร่เรเดียมหรือใช้อะไรสักอย่างหนึ่งในการผลิตไฟนะ น่าจะเป็นพวกแร่นิวเคลียร์อย่างหนึ่งแหละ ที่สามารถให้จ่ายไฟได้นะฮะ ซึ่งไอ้ระบบสร้างพลังงานนี้มันจะทำงานได้แค่ ห้าสิบ ปี เท่ากับว่าจากนี้ไปเนี่ยเราอาจจะมีความหวังสุดท้ายอันเลือนลาง ที่เราสามารถติดต่อสื่อสารแล้วให้ Voyager หนึ่ง ส่งข้อมูลกลับมาหาเราได้อีกสัก สองสาม ปี ครบ ห้าสิบ ปีเมื่อไหร่ไอ้ตัวสร้างพลังงานตัวนี้มันอาจจะหมดอายุแล้วก็หยุดการทำงาน ถึงตอนนั้นเราก็จะได้ bye bye Voyager หนึ่ง และ Voyager สอง อย่างเป็นทางการนะครับ แล้วหวังว่าเขาจะเดินทางไปจนถึงดาวดวงหนึ่งที่มีอารยธรรม แล้วก็ตอบกลับมาหาเรา เกือบหลับแต่กลับมาได้ Voyager หนึ่ง ครับ
ล้ำหน้าโชว์